ครับก็ บ้านผม noise เยอะหน่อยนะเสียงนกเสียงกาบ้านอากาศดีนะครับผม เรา new game มาดีกว่า เอา วงเอา ให้กด X ปะโท เรา normal แล้วกัน เอ้ยอ่าน Chinese ดีกว่า นะครับเดี๋ยวไม่รู้เรื่องนะฮะ Invert look no นะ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 โอเคเขาบอกภาคนี้ไม่มีอาวุธนะครับผมไม่ใช่ไม่มีอาวุธหมายถึงแบบ ไม่มีอะไรที่ใหม่ๆเลยเช่นแบบปืนหรืออะไรอย่างนี้นะ เราสายดิบ ผมจะเอาไม้ไล่ตีมัน ครับเสียงเหมือนอะไรกระแทกกระแทกนะฮะปึกปักปึกปัก โอ้โหทรงนี้ พี่บ๊อบ ยาวๆนี่คือพี่บ๊อบเลย จิ้มตุน <laughs> โอเคครับตอนนี้เรากำลังจะล่าแมมมอสนะฮะ เดี๋ยวคุณมาล่าในเขตมันอย่างนี้เลยเหรอ คุณทำอะไรเนี่ย แล้วดูหอกแค่นี้ จะไปจิ้มอะไรมัน ต่อให้ทั้งหมู่บ้านมาจิ้มจิ้มมันก็ไม่น่าจะตายนะเอาจริงๆ
Kurha Shitaugash.
เอาไงเอาไงเอาไง เฮ้ยเฮ้ยบอกกันดิ เอ้ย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 โกไปไหนเล่ารอด้วย นั่นเหรอนั่นเหรอ โอเคโอเค แล้วยิงธนูยังไงวะ โทษพี่ไม่มีธนู ช่วยด้วยเอ้ยใครยิง
Nope.
ไอ้ดาวโซเอ็งจะยิงข้าเหรอ เอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยอ้าวหอกหมด หอกจิ้มตัว จิ้มตัวอ้าวอย่า เอ้ยอย่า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  จิ้มมันจิ้มมันนี่นี่ เอ็งไปไหนเอ็งไปไหนอึ๊บสไลด์ตามสไลด์ตาม ไปไหนล่ะ ไปไหนไปไหนตกเขาละตกเขาจิ้มตูดตกเขาจิ้มตูด แกตกเขาไม่ก็โดนจิ้มตูดเลือกเอา เลือกเอาสักอย่างเลือกเอาสิเลือกเอาจะจิ้มตูดจิ้มตูดเออรู้แล้วกูรู้แล้ว เออจิ้มตูดมันจิ้มมันชอบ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  นี่ล้มล้ม ยอมสยบให้กับไม้จิ้มตูด
Suwan Brastar.
Good hunt brother good hunt ดีมาก ไงล่ะ
Ushlaudragwash.
ดูไม่ใช่เรื่องดีเลยมาฆ่าช้างเพื่อกินเนี่ยนะฮะ อ้าว แมว แมวมา จิ้มตูดแมว จิ้มสิ ตาย ตายพวก ไม่ จิ้มมัน จิ้มมันสิ จิ้มมัน จิ้มมันสิ โอ้ย โอ้ย ไม่ นี่แน่ ดาวโซ ผู้พิชิต อ้าว แล้วเป็นไรไหมนะ ไม้หักว่ะ เฮ้ย แม่งอึดจัง ทากะ ทากะ เอาไง เราเองนะ ทากะ เฮ้ย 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 โอ้ โอ้ อะ โอ้ โอ้ อ่ะ ฟื้นแล้วฮะ ฟื้นแล้วครับ ฟื้นแล้วครับ อ้าว ใครอื้ออาอื้ออาอยู่นี่ เราต้องไปช่วยดาวโซนะฮะ มึงเอาตัวเองก่อนไหมล่ะ ดาวโซ โอ้ ดาวโซซี่โครงเหรอนะ
Shanchita taka.
อย่าหยุดทากะ กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย เขาให้หอยมานะ
Uruswaida.
ไปหาเมืองของโอรอสนะ
Umas Apaskandivin.
ไปหาเวนจะพี่น้องของเราที่หายไป เออ รู้แล้ว เร็วดิ จะได้รีบไปไง อะไร อะไร ดาวโซ แล้วจะให้ไหมนะหอยในมือ
Shlaudragwash.
walk free เดินฟรีๆนะครับผม เมื่อกี้เราทำศพให้ดาวโซแล้วนะฮะ เราต้องไม่หยุด เราต้องไปต่อ โอเค ขาวๆแผนที่คืออะไร อะไรครับ หินเหรอ หาอาวุธนะฮะ เฮ้ย อะไร แวบๆ มีเห็นภาคเก่านะฮะ ให้มาเก็บต้นไม้ ซึ่งผมขี้เกียจมาก โอเค นี่ทำธนูมันทำอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย แป๊บนึงนะ
We want our fakwiha.
เฮ้ยทำไมผม อะไรวะ
Sarkamagam.
อ๋อ มีแบบกด อนาล็อกมันจะการฟึบนี่มองแบบมองต้นไม้อย่างเดียว โอ้โห ง่ายแล้ว ง่ายแล้ว ง่าย เก็บให้หมด เก็บให้หมด ไหนครับ ไหนอีก นี่ ต้นไส้กรอก นี่ก็เก็บหินไม่ ครับได้แล้วนะฮะ เราเก็บไว้ก่อน เผื่อหัก เผื่อขาดเหลืออะไรเราก็ได้ใช้เก็บ นี่เก็บให้หมด เก็บให้หมด โดดแล้วเก็บด้วย เราต้องเทไปก่อน โอเค ครับเมนูนะฮะ โอ้โห ค่อนข้างงง ค่อนข้างงง โอเค ธนู1นะฮะ อัปเกรดได้ด้วย Salt Stone Salt Rock Dust โอเค นี่ครับได้ธนูแล้วเยี่ยมมากนี่ตั้งกับพื้น ฮึบ โอ้โหทำเองด้วย นี่ครับมืออาชีพฮึบ มัดให้แน่น ฮึบลองดึงดู ค่อนข้างยืดค่อนข้างยืด โอ้โหเยี่ยม เฮ้ยผมเห็นอะไรผมเห็นอะไรนั่นคืออะไรนั่นคืออะไร
Apwaya.
นั่นคืออะไร
Partigi Atradausan.
นั่นคืออะไร hunting นะครับ To hunt efficiently approach you อ๋อให้นั่งนะครับนั่งเข้าไป กด R3 เพื่อมองแบบมองเลือดหรืออะไรพวกนี้ อย่าเข้าใกล้มากเพราะว่ามันจะวิ่งหนีโอเค เอ้ยต้องกดแช่ เดี๋ยวหอกทำไงอะ นี่ผมนั่งอยู่วะไม่ได้นั่งเลย เสียงเหมือนเสือหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ปะ ไงล่ะ เอ้ย วิ่งเฉย เอาหนีอะทำไงอะให้ยิงหัวเหรอ ทำไมถึงจะตายอะ
A few moments later.
อ้ายมา ไปยังไงอ้ายเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ธนูเก็บได้ไหมฮะเอาไม่ได้ด้วย เดี๋ยวคาบลูกธนูก่อน เอาคาบไงอะ คาบลูกธนูไงอะ กดลงขว้างหิน หูยากกันนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเล่นไม่เป็นวะ อ่ะเก็บให้หมด เห็นอีกนี่จิ้มตูดเห็นนักใช่ไหม ธนูจิ้มตูดแล้วก็ไม้จิ้มตูดนะฮะ ผมก็ทำไงเนี่ย โอ้โหวิ่งขนาดนี้ ไม่ได้มีปืนนะครับพวกใจเย็นดิ แหมไม่มีปืนเนาะลองดู เอาไงอ่ะ แต่ในแมปมันมีบอกเส้นทางนะฮะนี่กากบาทคืออะไรครับ กากบาทนี้คืออะไร อ้าวดันมาตายตรงนี้ จิ้มมัน ฮีลด้วยเหรอ โอ้ โอ้กินได้ด้วย โอเค ยิงหัวเหรอหรืออะไร จุก ไม่โดนอีก จุก นี่ จุก ไม่มีทางโดนเลย ไอ้บ้า มันไม่ง่ายเลยพวกวิ่งตามแกะเนี่ยมันไม่ง่ายเลย อ้าวมาตายตรงนี้ครับ นี่ เราต้องยิงมันปักไว้แล้วรอให้มันมาตายนะฮะน่าจะง่ายสุดในวิธีของเรา โอเค เหลืออีกตัวหนึ่ง ไหนครับ นั่นใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ นั่นใช่หรือเปล่าครับ นี่ก็ใช่ครับ ฮึบแป๊บนึง ฮึบโดนไหมโดนโดนเราก็วิ่งตามแค่นั้นแหละ เอ้า ไปไหนวะ เฮ้ย เมื่อกี้คุณวิ่งมานี่อ่ะแล้วคุณหายไปเลยอ่ะ อ๋อไปนู่นเหรอ โอเคครับ ครบแล้ว ไงต่อให้คราฟอะไรอีก
Aiskawa
เฮ้ยหาที่พักหาที่พักยังไงล่ะ อะไรเต็มเลยหินเหรอเฮ้ย โอเคครับว่ามันมีให้อยู่แล้วนี่ไม่ต้องมานั่งทำเอง มาดูวิธีมืออาชีพของพี่อ๊บ อะชึบปึ๊บ เอ้าแค่นี้ติดแล้วเหรอ อะชึบปึ๊บอะชึบอ้าวมาแล้วมาแล้วมันมามันมา มาแล้วครับของเขามาแล้วมาแล้วครับ โอ้โห ให้ผมไปอยู่นี่ไม่ไหวจริง ไฟแช็กเถอะ เรียบร้อยครับ แล้วมันปลอดภัยเหรอเนี่ย อะไรครับ Arrow ธนูของใคร
Isu. Winja hadashta.
เวนจาเป็นคนทำขึ้นมานะฮะเผ่าของเราเอง
Urgi winjam saquim. Urusimqua.
เดินไปตามทางของเวนจาแล้วก็โอรอส นี่ไงเจ้าตัวนี้ไง
Panti shastangu.
ที่ฆ่าไม่ตายนะ
Wanzra tachichamapur param.
Craft Club ทำไม้ได้แล้วนะฮะ ไหนครับโอเค นี่ครับผมเก็บมา18ผมบอกแล้วมันต้องได้ใช้ นี่มันต้องได้ใช้แล้วทำอะไรอะ Story Mission เพื่อล็อก นี่อะไรครับเนี่ย Sting Bomb ระเบิดผึ้งนะฮะโอ้โหมันเฟี้ยวฟ้าวจริงๆโอ้โหอะไรเนี่ย มาแล้วครับไม้ของเรา โอ้เฮ้ยมันเหมือนพวกแบบ ใส่ของได้เลยอะ เอาละครับตอนนี้เรามีไม้ไล่ฟาดแล้วนะฮะ นี่ <laughs> ไม่ใช่หอกจิ้มตูดนะครับคนละอันกัน Ignite Club แป๊บนึงนะจุดไฟเหรอ เย็ด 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 แล้วไงโอ้โอเค โอเคเดี๋ยวงั้นก็ตีเอ้ยตีได้ด้วย โอเคครับปุ๊บ
Purshasta. Wastru dagwa.
นั่นแหละตามนั้น รีบไหมสิครับรีบไหม รีบไหม โอเคครับเดินต่อครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ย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  เชี่ยหาละ เชี่ยหาละวิ่งเป็นตดเลย เสือไฟวิ่งไปแล้ว โอเคฮะเราวิ่งได้ไหมเราขี้เกียจเดินแล้วเราวิ่งนะ นี่ครับมีเชือก น่ะลงแบบ proper เช่ยังมีการสไลด์ โอ้โหคุณนี่มันสุดยอดนี่อะไรครับ search
Yudicha Urgi Purbidram.
มีการต่อสู้ตรงนี้เกิดขึ้นนะฮะ แล้วนี่ก็มีหินนะครับแกทำใช่ไหม แกทำเผ่าเวนจาเก็บมาเลยแกทำเผ่าเวนจา เสียงนี่ค่อนข้างโอ้หมา แก สมน้ำหน้าแกทำเผ่าเวนจาของฉัน
Par Winjaha Guan.
เวนจาฆ่านะ <laughs> โอเค sorry มันกลัวไฟนะเฮ้ยมันมีไหม้หมดด้วยอ่ะ อีไม้เนี่ยต้องรีบไปครับเดี๋ยวไฟดับ เฮ้ยหมาเต็มเลยทำไม อะไรฟาดมันหรือเปล่า แป๊บนึงนะฮะลองเปลี่ยนอาวุธดู ผมต้องผ่านจริงๆเหรอเนี่ย Ignite Weapon Hold L1 อะไรอ่ะเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยแล้วกด L1 แล้วกดสี่เหลี่ยมยังไงอ่ะ เอ้าอยู่ดีคุณมาตีผมแล้วคุณก็วิ่งหนีไปอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะหมาทำไมอ่ะ skin wolf มาเลยเอามาให้ข้าให้ดีๆ When holding a burning club swing it เอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นเว้ย เฮ้ยดีหมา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 ดีจิ้มตูดตีตูดหมาดีไปไหนล่ะไปไหนล่ะหมาดีหมาน้อยหมาน้อยหมาน้อยหมา หมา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 อย่าคิวกับพี่หมา ค่อนข้างเก่งมานะฮะหมา ผมต้องค่อยๆเข้าไปนะฮะ L1 นี่ไงกว่าจะมาใช้ไฟได้ทำไมอ่ะ เมื่อกี้ผมเห็น นี่คือรอยของเรานะฮะไม่เกี่ยว อึบ อึบหมอบมาแล้วหมอบมาแล้วไหน ใครสู้ข้าอีกอันนั้นไม่ใช่ ไหนหมานั่นเหรอ อาจจะฮึก นี่โดนสิโดนไปสินั่นใช่หมาหรือเปล่าไม่ใช่ครับ มันวิ่งมาแล้ว ไหนล่ะหมา เจ็บละซี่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 เป็นไฟ มา มาไอหมา ไอหมา ไอหมาไอหมาไอหมา ฮ่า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  เอาไม่ฆ่าไอหมา เรียบร้อยนะฮะ เนี่ยแหละครับ โครงกระดูก เก็บได้ด้วย โอเคครับอุ้ยไฟไหม้ด้วย โอ้เหมือนจริงเหมือนจริง ดับไฟนะฮะโอเค เฮ้ยเฮ้ยแล้วเอาไงอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่อ๋อ เอา ให้พี่ทำไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันลามมันลาม เฮ้ยมันลาม เฮ้ย จะไปไงอะ ปึ๊บเราแทรกด้านนี้ครับแล้วก็โดดด้านนี้ น่า มืออาชีพ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ฮัลโหล เออ ไม่ไปได้ไหม อะไรครับแคมไฟแคมไฟใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่
Shasan Warmati.
ยังอุ่นอยู่เลยครับแสดงว่าเวนจาอยู่แถวนี้ เดี๋ยว แล้วไงเนี่ย เดี๋ยว เอางั้นเลยเหรอ ดับไฟก่อนนะ โอ้โอ้ ฮึบ เราจะใช้ จุดไฟได้โดย Animal Fat นะฮะ มี8อันโอเค นี่มันจะสุดมือแล้วเนี่ย ไอ้ search อะไรอ่ะ Oops อ๋อไม่ให้กดนี่ถึงจะมอง โอเคโอเค กิ่งไม้ฮะ เยี่ยม Hardwood ไม้แข็ง เสียงอะไรเสียงอะไร เอ้ยอะไรล่ะอะไรล่ะคน มีแคมป์ไฟตรงนี้นะฮะ นี่จุดได้ไหม จุดได้ด้วย
Winjaharha Hawalnayaka.
มันมาหยุดเพื่อพวกเขามาหยุดเพื่อรักษาตัวรักษาแผลนะฮะรักษาแผลใจ นี่ครับ ให้มาทำไมเนี่ยหรอหรือไปทางนี้หรอ หรือไง ทางนี้ครับ ฮึบ อันนี้ก็ต้องมาจุดอีกนะฮะ แป๊บนึง โอเค คือจำเป็นต้องจุดไหมล่ะไม่รู้เหมือนกันน่ะ หนูหนู หนู เฮ้ยฆ่าได้ด้วย นี่กินเนื้อหมู หนูเอ้ยไม่ใช่หมู ฮึบหนูอีกแล้ว ไล่ตีหนูตีหนู ไอ้หนูบ้าไอ้หนูบ้าไอ้หนูบ้า ตายให้หมด ฮึบไปไหนต่อครับนั่นอะไรครับหนูเหรอ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วไม่ตีหนูแล้วพอ โอ้ไม่มือ last club ไม่เป็นไรครับเรามีอ้าว นึกว่าเรามีเยอะ โอเคจุดได้อยู่ ฮัลโหล เฮ้ยอะไรอุ้ย เอาไงอะ เอาไงอะกลับ No. ไม่ได้เหรอ เฮ้ย โอ้ยผมดำไปเลยได้เปล่า ไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้วอยู่เนี่ยแหละ ไปไงอะ คุณมาทำอะไรในน้ำเนี่ย เช็คอะไรได้เปล่ากดดูได้เปล่า ไม่ได้ นั่นคนหรือเปล่า ว่ายจ้วงไปหาจ้วงแล้วฮึบฮึบ เอ๊ะ ไม่นะดาวโซหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ เฮ้ยอ้าว
Hush.
ผู้หญิงหรือไม่ เอ้ย คุยยังไม่รู้เรื่องอีกที่กันเลย นั่นไงข้างหลังมึงอะ ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง นั่นนี่ไงไม่ฟังพี่ไม่ฟังพี่ ไม่ฟังพี่ไงเสืออย่าเข้ามา เจ้าแมว ไงล่ะเองไม่เชื่อข้า เฮ้ยแล้วเองให้เขาลันไปแล้วใครจะช่วยอะเฮ้ยเอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาตัวเดียวกันไหมเนี่ย ไปยังไปยัง อย่าเข้ามาอย่า ไม่ เองเข้าไม่ได้หรอกไอ้กากไอ้แมวกาก ฮะเห่าไปสิเห่าไปสิ ไปเองอะเพราะเองล่ะไปเลย แสงสว่าง เรามาถึงดินแดนแห่งโอรอสแล้วนะฮะ โอ้โห เจอง่ายเชียว
Urus.
และเองรู้ได้ไงว่าโอรอสคือตรงนี้ หัวเราะทำไม
Ah, Wincha.
เจ้าคือเวนจา
Na
แต่ไม่ใช่มาจากโอรอส
Orosbi.
Palu.
ไม่ใช่สิ แม
Sashwaya Salam.
่
Takar Hasam.
ฉันเดินมาจากดวงอาทิตย์นะฉันชื่อทากะ
Saila.
เซล่ะ
Tigri Chawasu Ti Bayamartis.
Tigri Udandaf.
เสือเอาอูดำไป
Udam Shaus. Dausan.
ฉันอยากได้หูอูดำ
Takar Limana.
แล้วเอามาทำไมนะ
Ku Haikaguasta.
จะมาคนเดียวเหรอ ไม่ตอบเดี๋ยวทุบให้
Mi kawa.
ฉันมีที่พักนะ มีอาหาร
Atra.
ตามมาเร็ว
Guama.
แค่แผลหลังเองล่ะ
Guama.
กวมอ่ะกวมโอเคกวม เฮ้ยไอ้ที่ผมเหรอแล้วอะไรอ่ะหัวมันทำลายอะไร รู้แล้วเดินเองได้นะ กิน โอเคครับ
Aga.
ได้ครับ แต่คุณกินอะไรอ่ะ สุกหรือเปล่าเอ้ยอะไรยืดมันthank you thank you เห็บ <laughs> แดกเห็บ รสชาติดีทีเดียว
Kwara Winja.
เวนจ้าคนอื่นอยู่ไหนหมดอ่ะ
Ul. Udam Shajan.
อ่านว่าอะไรวะ <laughs> อุดัม leader หัวหน้าของอุดัม
Winjadamsha.
มันทำลายบ้านของเวนจะใจเย็นใจเย็น
Hugujarra.
ใจเย็นนะครับ
Udam. Pal huwinja huguana.
อุดัมมันฆ่าเวนจา
No.
โอ้โหเดี๋ยวเองน่ากลัวมาก
Winja hayukabuasha. Sandamsha.
ตอนนี้เวนจาอยู่แบบคนเดียวแล้วแยกๆแล้วไม่มีบ้านในโอรอสแล้ว เดี๋ยว จะไม่กลายเป็นซอมบี้ใช่ไหม
Tigre dansha dobo.
เสือมันกัดลึก เองไม่ได้โดนกัดแต่เมื่อกี้เองโดนทุบเลยนะเนี่ย
Saquim.
โอเคฉันช่วย มันแปลแบบ I help โอ้ยใหญ่ๆ <laughs> โอเคโทษที
Walta lauba akista.
Green leaves outside bring it to me ผักสีเขียวๆนะฮะให้นำมาโอ้โหบอกแล้วสีเขียวเยียวยาทุกอย่าง
Niki.
หลอก ให้ไปหาผักใบสีเขียวมานะฮะโอ้โห แม่งเขียวทั้งป่าเลย โอ้โห
Walta lauba waida.
นึกว่ากูจบเกษตรมาเหรอ
Hatigi walni yaka. Trauman happy.
โอเคให้ไปหาผักเอ้ย หาใบไม้สีเขียวให้เจ้าใส่แล้วไอ้นี่อะไรครับ เฮ้ยอะไร ดีๆก็ขึ้นมา เฮ้ยจะ ทำไงอ่ะเฮ้ยจะ ปาได้เอ้ยเชี่ย อ้อย จะทำตัวเองทำไม เอ้าไม้หาย เดี๋ยวคราฟก่อนคราฟไม่ได้ด้วย ทำไงล่ะคราวนี้ อ้าวครับได้ดวก แม่อ๋อ รู้แล้วต้องมาคราฟตอนกด L1 นะฮะคราฟจากตอนนั้นไม่ได้โอเค get โอเค good good โอ้ไปซะอยู่นู่นเชียว unknown location ไปก่อนก็ได้ลองดูก่อน มันใกล้นะ ไหนก็ไหนเราลองไปดู ฮึบกวางกวางแกตายแกตายหรือเปล่ากวางแกตายโดนใช่ไหมล่ะ แกวิ่งไปตายให้เร็วๆเลย ปึ๊บโอเคนะนี่อะไร เป็นแคมป์ไฟนะฮะ ของใครสักคนหนึ่ง เสียงเหมือนมีใครกำลังทำอะไรสักอย่าง เจ้ากวางข้าได้เจ้าแล้วมานี่เลยเฮ้ยฉันเห็นอะไรฟ้า อะไรฮะนี่อะไรอยู่กลางน้ำนี่อะไร อู้ blue leaf ซึ่งเราไม่ได้จะหา green leaf นะฮะ เฮ้ยอะไรแดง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  อะไรอะไร อะไรอะนกเหรอ อะไรอะ คือเราต้องฆ่ามันเหรอ อ่ะนั่นไม่ใช่คนดีเหรอ
Krawasanan.
รอแหกปากแหกปากหุบปาก หุบปากสินี่ headshot ไปดิ หุบปากหุบปากหุบปากน่ะน่า แหกปากนะ แกกินเลือดคนใช่ไหมแกกินคนใช่ไหมฉันจะกินแก ฉันจะกินแก search มา โครงกระดูก มาเอาธนูคืนขอแค่นั้นแหละ เอาธนูคืนมา เฮ้ยอะไรอะไรอะไร มองทำไมล่ะไม่โดนด้วย หยามมาก ถือเป็นการหยาม มันมูฟศพได้นะฮะฮึบ จะมูฟไปทำไมเนี่ย อาบน้ำหน่อย เคนี่มีโครงกระดูกนะฮะ เสียงอะไร จะเล่นกับข้าใช่เอาไม่โดนมันยิงยาก โอเคครับ ได้สามมาแล้ว นี่มันเสียงอะไร Headshot เอ้า Why ที่แปลว่าทำไมนั่นอะไรนั่นอะไรอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ ยิงไปก่อนแล้วกันแล้วค่อยถาม จึ๊ก จึ๊ก ตึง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 ตื่นเต้นจังเลยตึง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  ผมขอธนูคืนครับพี่ พี่ครับ ได้ธนูคืนแล้ว เอ้ยเสียงอะไรครับ หมาเหรอ มีครับเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนขี้เกียจเดินมาอีก มันเสียงอะไรนั่นแหละนี่โมโหแล้วนะ เอ็งร้องมากเลยเอ็งร้องมากเอ็ง เฮ้ยตายตาย โอ้ยมันวิ่งเร็วกว่านะฮะ เอามาขี่ได้ไหมเนี่ย ฮึบฮึบหลบไปหลบไปเฮ้ยอะไรอะไรอะไรเอ้ยอะไรเจ้าหมาเจ้าหมาเจ้าหมาเอากระดูกไป เอากระดูกไปสิเจ้าหมา หนีไปไหนล่ะพี่ไม่จบนะพี่ไม่จบพี่ไม่จบ ไม่รู้ซะแล้วเล่นอยู่กับใคร พี่ไม่มีความปราณี มีอะไรต่างนี้ฮะ กวาง มาจัดมา เฮ้ย เฮ้ย stealth ได้ไหม stealth ได้ไหมอยากลอง